ตอนนี้เข้ามาในห้องผ่าตัดแล้วนะคะ กำลังจะผ่าตัดนำอวัยวะออกมาแล้วค่ะ คุณหมอคะขั้นตอนในการผ่าตัดนำอวัยวะออกมาถ้าให้คุณหมอเรียงลำดับการทำงานต้องทำยังไงบ้างคะ
คือโดยปกติอวัยวะคนเราก็จะมีเส้นเลือดนะครับที่นำเลือดแล้วก็ออกซิเจนไปเลี้ยง
ค่ะ
หลักการก็คือว่าถ้าเรานำอวัยวะออกไปสู่ผู้รับบริจาคเนี่ยเราก็จะรักษาสภาพของเซลล์อวัยวะนั้นๆเนี่ยให้คงสภาพอยู่ที่สมบูรณ์ที่สุด
ค่ะ
การศึกษาเราพบว่าถ้าอวัยวะตับเนี่ยเราสามารถรอได้ภายใน 12 ชั่วโมงก็ยังถือว่ายังดีอยู่
ค่ะ
นะครับถ้านานเกินกว่านี้แล้วเนี่ยการบาดเจ็บของเซลล์หรือการย่อยสลายแตกสลายของเซลล์เนี่ยก็จะเยอะขึ้นตามลำดับ
แล้วตอนนี้นะคะผู้บริจาคก็เดินทางเข้ามาในห้องผ่าตัดแล้วนะคะ ทันทีที่ผู้บริจาคเดินมาถึงที่ห้องผ่าตัดนะคะบรรดาคุณหมอพยาบาลและเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะคะก็ปฏิบัติหน้าที่กันคือว่าเป็นงานที่ต้องทำกันเป็นทีมนะคะคือแต่ละท่านก็จะรู้หน้าที่ของตัวเองว่าทำอะไรกันบ้างเรียกว่าทุกนาทีตอนนี้มีค่าสำหรับคนที่กำลังรอคอยอยู่ค่ะ ใช้เวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะคะทีมคุณหมอก็ผ่าตัดเปิดหน้าท้องตั้งแต่ท้องมาถึงหน้าอกเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็เมื่อกี้ทางอาจารย์หมอก็ได้ตรวจดูแล้วก็คลำอวัยวะภายในต่างๆนะคะว่าสมบูรณ์แข็งแรงดีค่ะ
ขั้นตอนแรกเราก็จะทำการใช้น้ำยานะครับล้างเลือดที่อยู่ในตัว อวัยวะนั้นออกให้มากที่สุดและแทนที่ด้วยน้ำยาพิเศษที่เราเตรียมมาเพื่อให้สภาพของเซลล์และอวัยวะนั้นๆคงสภาพอยู่ได้ดีนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ช่วงนี้ยังเป็นช่วงที่อวัยวะนั้นๆยังมีเลือดเลี้ยงอยู่
อืม
อุณหภูมิของอวัยวะนั้นๆก็ยังเป็นอุณหภูมิร่างกายอยู่
ค่ะ
หลังจากที่เราเริ่ม ปิดเส้นเลือดแดงใหญ่นะครับแล้วก็ล้างเลือดเก่าออกแล้วใส่น้ำยาเข้าไปใหม่ช่วงนี้เป็นช่วงที่เราต้องการให้เซลล์หรือว่านั้นเนี่ยมีอุณหภูมิที่ต่ำมากที่สุด
ค่ะ
ประมาณ0 องศา
แล้วน้ำเกลือที่ถูกแช่แข็งที่คุณหมอทุบเมื่อกี้นี้นะคะก็ได้ถูกเทแล้วก็ใส่อ่างมาเพื่อเตรียมที่จะนำมาใส่ในร่างของผู้บริจาคเพื่อที่จะรักษาเซลล์ต่างๆของอวัยวะภายในแล้วค่ะ
เซลล์เราสามารถอยู่ได้ในสภาพที่ เย็นเซลล์มันจะอยู่สภาพได้ดี
เหมือนกับเราต้องฟรีซทันทีเหรอคะ
คล้ายๆครับก็คือทำให้อุณหภูมิลดลงอย่างรวดเร็วพร้อมกับใส่น้ำยาที่เราเตรียมมาฉะนั้นร่างกายของผู้บริจาคก็จะมีอุณหภูมิลดลงอย่างรวดเร็ว
ค่ะ
และน้ำยาทั้งหมดนี้ก็จะเข้าไปแทนที่เซลล์ต่างๆอวัยวะต่างๆในทันที
ค่ะ
คนพร้อมนะ 3:32นะแล้วเราก็จะเปิดให้เลือดออก
เอาน้ำแข็งมาเลยครับ
หยุด ventilator ครับโปะเลยโปะโปะโปะ
และวินาทีที่สำคัญที่สุดก็เดินทางมาถึงแล้วนะคะก็คือวินาทีที่เส้นเลือดทุกหยดในร่างกายของผู้บริจาคนั้นกำลังจะถูกออกจากร่างกายค่ะแล้วก็ถูกแทนที่ด้วยน้ำยาที่จะมาทำหน้าที่รักษาอวัยวะแทนเส้นเลือดค่ะ เรียกว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปนะคะการทำงานทุกอย่างก็จะต้องแม่นยำแล้วก็รวดเร็ว
หลังจากที่เรา
ค่ะ
ประเมินแล้วว่าเราให้น้ำยาเข้าไปรักษาสภาพเซลล์นั้นๆได้
ค่ะ
ตามสมควรแล้วเราก็จะเริ่มการตัด เลาะอวัยวะนั้นโดยที่ให้เกิดการบาดเจ็บของเส้นเลือดต่างๆน้อยที่สุด
ต้องทำให้เร็วที่สุดหรือเปล่าคะ
ให้เร็วที่สุดครับเพราะว่าในช่วงของการเปลี่ยนอวัยวะเนี่ยหัวใจสำคัญเลยก็คือว่า เราอยากให้เซลล์หรืออวัยวะนั้นเนี่ยมีการขาดเลือดสั้นที่สุดยิ่งสั้นที่สุดยิ่งดีเท่านั้น
ค่ะ
ถ้าเกิดเราตัดช่วงนี้เสร็จให้สั้นเนี่ยแล้วนำไป เข้ากับผู้ป่วยที่รอรับอยู่ได้ยิ่งเร็วอวัยวะนั้นจะฟื้นการทำงานค่อนข้างดีมาก
ค่ะ เนื่องจากตับเป็นอวัยวะที่มีเส้นเลือดเกี่ยวพันอยู่หลายเส้นเลยนะคะในการผ่าตัดนำตับออกมานั้นจึงจำเป็นต้องผ่าตัดเส้นเลือดต่างๆออกมาด้วยค่ะโดยจะเริ่มจากการตัดเส้นเลือดดำใหญ่2จุดค่ะจากนั้นก็ตัดเส้นเลือดดำจากช่องท้องแล้วก็เส้นเลือดแดงและสุดท้ายก็ตัดท่อน้ำดีค่ะแล้วจึงสามารถนำตับออกมาจากร่างผู้บริจาคได้ค่ะ ตอนนี้นะคะทีมแพทย์และทีมพยาบาลในการผ่าตัดนะคะก็ใช้เวลาตั้งแต่เริ่มผ่าตัดจนกระทั่งได้อวัยวะชิ้นแรกออกมาก็ใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงครึ่งนะคะและภาพที่เราเห็นอวัยวะชิ้นแรกที่ออกมาจากร่างของผู้บริจาคนั่นก็คือตับค่ะตับจะมีขนาดใหญ่มากเลยนะคะแล้วก็ตอนนี้ถูกเก็บไว้ในชามที่มีน้ำแข็งบรรจุอยู่ค่ะ และตับที่ถูกบรรจุอยู่ในถุงนะคะตอนนี้ก็ถูกนำมาเก็บไว้ในกระติกน้ำแข็งนะคะที่เต็มไปด้วยน้ำแข็งป่นๆนะคะจะเห็นว่าขั้นตอนในการบรรจุนั้นนะคะ พี่ๆพยาบาลทีมแพทย์ผ่าตัดเขาก็จะค่อยๆประคบประหงมเป็นอย่างดีนะคะจากนี้อีกไม่กี่ชั่วโมงนะคะตับที่เราเห็นในกระติกนี้ก็จะเปลี่ยนนะคะนำไป เปลี่ยนให้กับอวัยวะสำหรับผู้ป่วยที่รออยู่ที่โรงพยาบาลศิริราชค่ะ หลังจากนำตับออกมาแล้วนะคะทีมแพทย์ก็จะผ่าตัดนำอวัยวะอื่นๆของผู้บริจาคออกมาจากร่างค่ะซึ่งก็ได้แก่ไตหัวใจและดวงตานะคะซึ่งกว่าจะเสร็จกระบวนการทั้งหมดก็ใช้เวลาราวๆกว่า2ชั่วโมงเลยทีเดียวค่ะ และตอนนี้นะคะการผ่าตัดเพื่อนำอวัยวะออกจากร่างก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะอวัยวะจากร่างร่างหนึ่งซึ่งตอนนี้ได้สิ้นลมหายใจแล้วก็จากโลกนี้ไปนิรันดร์นอนนิ่งอยู่ในห้องผ่าตัดนะคะแต่ว่าอวัยวะของเขานั้นยังคงมีชีวิตและต่อชีวิตอีกหลายๆชีวิตที่กำลังรอคอยอยู่ค่ะ แล้ว กับร่างผู้บริจาคนี้เราจะจัดการยังไงอะคะ
ทางโรงพยาบาลที่นี่ก็จะเป็นคนจัดการเรื่องของเกี่ยวกับพิธีกรรมนะครับ
แล้วตอนนี้หน้าที่ของอาจารย์หมอต้องทำยังไงต่อไปคะ
ก็ในส่วนของที่เรารับ อวัยวะเสร็จแล้วเราก็จะเตรียมตัวที่จะดำเนิน
ค่ะ
จัดเก็บของให้เรียบร้อยแล้วก็เดินทางกลับ
ค่ะ เป็นไงบ้างวันนี้
ก็คิดว่าที่ผ่านมาดีฮะ
ดีค่ะแล้วก็อวัยวะของผู้บริจาค
ก็ ครับ
ดีไหมคะ
ครับเพราะฉะนั้นผมก็จะทำหน้าที่ต่อจากนี้
คือ
ไปสืบทอดเจตนารมณ์ของเขา
งานคุณหมอยังไม่เสร็จเหรอคะวันนี้
ยังครับยังต้องเอาตับของเขานะครับไปต่อให้กับคนที่รับบริจาค
ยาวต่อเนื่อง
คืนนี้เลยต่อเนื่องเลย
ไม่พักเลยนะ
ก็เดี๋ยวก็งีบบนรถครับ
นี่บนรถโอเคในเมื่อชีวิตรอไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นหมอก็ต้องรีบเพื่อให้ทันนาทีชีวิตที่เรียกว่าคนคนหนึ่งที่กำลังมีความหวังที่จะให้คุณหมอไปต่อชีวิตแล้วก็มีความหวังที่จะนำอวัยวะจากผู้ที่ใจบุญท่านนี้ที่บริจาคให้เพื่อไปให้เขามีชีวิตดำเนินต่อไปค่ะ กระติกที่ใส่อวัยวะเหล่านี้นะคะกำลังจะเดินทางกลับไปที่กรุงเทพค่ะ